เอา
ไปค่ะ แนะนำให้ไปนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากจะไปใช่ไหมแต่จะพาไปกินไอติมก่อน
ใช่ค่ะ เอาไปไปไปหวานกันให้สุดเลย
อา
ไอติมน้องหมา
ฮะ
หือ คือสำหรับหมา
<laughs>
อ้าว
หรือยังไงคะ?
ไม่ได้ให้ดิฉันกิน
ไอติมสำหรับคนแต่ว่าเป็นรูปน้องหมา
อ๋
อ๋
โอ้โหมันน่า
อ
อ
รักมากจนไม่กล้าจะเอาช้อนไปตักกินเลยทีเดียว
อุ้ย
ดูสิครับ
นี่ทานได้เหรอคะ?
มันเหมือนตัวจริงไหมล่ะ
เหมือนน่ะ
ไม่เหมือนตุ๊กตาตั้งโชว์มากกว่า
เหมือนตุ๊กตาใช่เหมือนตุ๊กตาดินปั้นน่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอแต่ผมว่าเหมือนนะเนี่ย
เหมือนลูกหมานอนหลับ
<laughs> ใช่จริงๆเอานี่แหละครับเป็นร้านสไตล์มี Coffee and Dessert นะครับอยู่ที่ถนนนิมมานเหมินซอยสิบเจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ว้าว
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นไอศกรีมน้องหมาที่น่ารักจนแทบจะกินไม่ลง
อื
อืม นั่น
<laughs> ที่บอ
สิๆ
ม
กว่ากินไม่ลงนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่น่ากินนะแ
คือ
ไม่กล้ากิน
ต่มันดูน่ารักดูเหมือนจริงมากอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
จนไม่กล้ากินอ่ะ <laughs> มีหลายท่าทางนอนหมอบแบบนี้ก็มี
โอ๊ย คือนอนแบบเหมือนหลับอยู่เลยอะ
เออตัวเล็ก
ใช่
ๆ
แล้วเป็นไอศกรีมเหรอคุณชนะ
แล้ว เป็นไอศกรีมครับ
แล้วพอถ่ายรูปเสร็จละลายไหม
ละลายเรียบร้อยก็ค่อยกิน <laughs> รอให้มันละลายก่อน
เอาหลอดดูด
<laughs> เพราะมันเป็นรูปทรงอย่างนี้ไม่กล้ากินมันน่ารัก
ก็ต้องถ่ายรูปก่อนนะเนาะ
อุๆ ๆ ๆ ๆ
เออเอาถ่ายให้มันดูแบบว่านะแปลกๆใช่แล้วครับแล้วเขาบอกว่านอกจากไอศกรีมรูปน้องหมาแล้วที่ร้านยังมีหมาตัวจริง
ร้านอยู่ที่เชียงใหม่เลยเหรอ เอ้า
อ้าว
อันนี้กินไม่ได้นะ
นี่ อันนี้ห้ามกินครับไม่กินห้ามกินใครกินติดคุกนะจับเลยแจ้งจับเลย
กินไม่ได้นะน้องหมานี่ตัวจริงโอ้ยน่า
นี่
โอ้โฮ
รักอ่ะ
น่ารักมากเลยนะครับพันธุ์นี้พันธุ์อะไรนะน้องใบตอง
เฟรนช์บูลด็อกใช่ไหม
French Bulldog เอ
ค่ะ Frenchie Frenchie
ใช่ไหม
อคือแหมมันมันเป็นย่อส่วนมาจาก Bulldog อีกทีป่ะ
เออมันหูตั้งๆอ่ะ
เป็นแบบ Bulldog ผสมกับปั๊กไหมเออ
เออ
น่ารักจัง
เออเออไม่รู้อะ
ผสม ๆ กัน
เลยอ่ะ
ไม่รู้แต่มันดูน่ารักมากอะ
มันเป็นหมาขี้แบบหมาแสนซนขี้เล่นงง
โอ้ยคือถ้าเกิดว่าใคร
ๆเอ๋อ ๆ หน่อย
ชอบหมาชอบสุนัขก็ไปเล่นได้ไป
ค่ะ
ใช่
ทานไอติมน้องหมาได้นะคะ
คือร้านนี้ที่มีพันธุ์นี้เอาไว้เพราะว่าไอศกรีมที่เขาจำลองย่อส่วนทำเป็นรูปน้องหมามาก็คือพันธุ์นี้แหละ
เออเป็นพันธุ์นี้ใช
เอ
เออ
่
อพอทานไอศกรีมเสร็จปุ๊บก็ไปดูเจ้าหมาสิ
<chuckles> เดี๋ยวนะ
น่ารักจังเลยอ่ะอยู่ที่ไหนนะคุณชนะ
เชียงใหม่เจ้า
โอ
เจ้
เอ้า
้ อยู่
า
ไปกันได้นะครับถ้าหากไปกันไม่ถูกเนี่ยก็ลองโทรไปสอบถามกันผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับชาวเชียงใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวที่ไป
ไหน ๆ ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
ที่เชียงใหม่เขาว่าไปกันเยอะมาก
อืม
จ้ะ
ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ดส่วนอีกหมายเลข ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หก หกนะครับร้านเปิดตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มโอ้ยาวๆไปเลย
ยาวไปยาวไปนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูใน
ดีงามมาก
Facebook ก็ได้นะจ๊ะใครที่ชื่นชอบหมาอยากทานไอศกรีมน่ารักน่ารักไปกันได้นะ
อืม